สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองนะครับผมเขาบอกว่าไอ้ซองนี้นะครับเผ็ดยิ่งกว่าไอ้ซองดำคราวก่อนอีกนะครับที่เป็นกระแสนะครับวันนี้เผ็ดคูณสองนะครับผมแล้วเราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไปครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองนะครับตอนนี้ผมจะมาลองชิมเลยนะครับ ซึ่งต่อให้ไม่ต้องชิมเนี่ยผมก็รู้เลยนะครับว่ามันเผ็ดมาก แต่ว่าเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยฟังท้ายคลิปนะครับว่าตะกี้ผมไปเจออะไรมานะครับถึงได้รู้ว่ามันเผ็ดมาก ตอนนี้เรามาลองชิมกันเลยดีกว่าครับ เส้นเหนียวหนืดมาก แค่คำแรกก็เผ็ดแล้วอะ เผ็ดแต่อร่อยนะเผ็ดแต่อร่อยอยู่ กินแล้วน้ำมูกจะไหลอะมันร้อนเผ็ดไปหมดเลย ขอโทษท่านผู้ชมที่ดูเลยนะครับมัน มันร้อนแล้วมันน้ำมูกมันจะไหลอะ <laughs> ดูปากผมก็น่าจะรู้นะครับ แดงมาก นี่เหงื่อเริ่มไหลแล้วเม็ดหนึ่ง อย่างไอ้ซองดำเนี่ยกว่าจะเผ็ดเนี่ยสักพักนึงนะแต่อันเนี้ย คำแรกก็เผ็ดแล้วอะ สรุปแล้วนะครับไอ้มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองนะครับ เผ็ดจริงๆนะครับโอ้โหแบบ เผ็ดแสบปากเลยอะแล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าก่อนจะกินผมก็รู้แล้วว่ามันเผ็ดนะครับก็คือว่าตอนที่ผมถ่ายเมื่อกี้เนี่ยมือผมมันดันไปเปิดซอสแล้วผมตอนจะไปล้างมือในห้องน้ำเนี่ยดันแบบมือดันไปโดนหน้าโดนแถวเนี้ย แม่งเลยแบบหน้าแม่งร้อนเลยอะผมเลยต้องแบบรีบเอาสบู่มาล้างแล้วแบบเอาน้ำล้างออกเลยอะไม่งั้นแม่งแบบ คือตรงนี้มันแสบร้อนไปหมดเลยอะอืมขนาดโดนผิวคนเรายังร้อนนะแล้วนี่เรากินเข้าปากอะมันจะขนาดไหนอะครับโอ้โหมันร้อนจริงๆนะเผ็ดด้วยแต่ถึงจะเผ็ดนะครับแต่ก็อร่อยนะอืมก็เรียกได้ว่าสบายปากลำบากตูดนะครับผม และที่ช่องนะครับก็ยังมีคลิปแมวคลิปดูหนังนอกกระแสคลิปรีวิวทำอะไรสนุกสนุกอีกเยอะเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยยังไงคลิปนี้นะครับผมโอม SNEAKchannel ขอลาไปก่อนนะครับขอตัวไปกินน้ำกินนมก่อนแล้วกันนะครับเผ็ดไม่ไหวแล้วส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ อ๋อเผ็ด ไปแล้ว